สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ มาอีกแล้วจ้ะ อดีตมีคนบอกว่าเฮ้ยให้ซื้อมาใส่ อะไรนะ กองอะไรลมอะไรนะ กองดักลม กองอะไรนะ
น้ำ
เอากอง <laughs> เขาให้เปิดตรงนู้น
ไม่ว่างจะมาวุ่น
โอ้โห ลมเย็นดีจังเลย ใส่จนไม่มีที่ให้ใส่แล้วรถ เอาเอาเอาแล้วทำไมไม่ยัดอันแรกล่ะ อาจารย์เอ้ย
นี่จะไปเอา
ดันมันขึ้นไปอีกได้ไหม อ่ะ ไม่ได้ อ่ะ ตรงไหนก็เอา เอ้า ทำไมสายมันพับอ่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
เนี่ยก็มึงโอ้ฝัน
<laughs> หมุนชั่วคราว
เบอร์สิบเก้ามาให้แล้ววะ
เบอร์สิบเก้า
กับเบอร์สิบเจ็ดมา
โอ้ พูดแล้ว FC มาหาหอเทียนวะ FC สัปเหร่อ
คนใต้ เฮ้ย เอ้านั่นดิ
เอาจะขี่รถมาจะบ่ได้ยินเสียงบ่ด้วยนี่
คือ คือคือโอ้โหเรื่องแล้ว
ตายแล้วคือตกข่าวเนาะ
นอนนอนใต้มัน
นอนตาย
เออ
กะสินอนตายตัวกะเราบ่ยืนตายเนาะ
หัวมันตาย
ยัง
ตีไก่
ตีไก่ใส่ไก่
โอ้ยลัง
ไกลอยู่ไส
ลูก
ตีกับไผ่
เออ
บ่ฮู้ <laughs> ฮู้แต่ว่าตีไก่แต่ว่าบ่ฮู้ผู้ใดตี
บ่หลาย
ยังไงคนกับไก่ยังไงตีกันได้
ที่หมอนี่
<laughs> ไก่ตีไก่หรือว่าอาจารย์แสงไปตีไก่
เอ๊ะคนใต้อยู่ผมนี่
อืม ลองลองดู
ทางลานโนด
อืม
ตามไปเลย
ขี่รถไปเบิ่งก่อน
ตามเสียงเพลงไปเลย
โอ้ย ไปเอามอไซค์กัน
อ๋อ
เดี๋ยวมีตามมาใส่โอ้
เขามีรถประจำตำแหน่ง
เอฟซีไว้สิกองใส่น้ำมาใส่ก็ใส่
อ่าก็ใส่
ให้
ไปไป
ผู้ใดบอกให้ซื้อหยังก็ซื้อมาใส่ แต่ว่าบอกว่าให้ซื้อล้อหน้ามาเปลี่ยนล้อหน้าว่าซั่น ล้อหน้ามาเปลี่ยน
อืมเดินหน้าอืมเดินหน้า
ถ้าเนี่ยมีเงินแล้วถ้าเนี่ยเปลี่ยน
แล้วคนอะไร
หนูเอ่อ มันแพงโพดนะคะ
กำลังตายมันเศร้าเนี่ยโมโหแล้ว
ก็เลยยังไม่ซื้อมาใส่
แม่ง
บอกว่าให้เปลี่ยนล้อหน้าใหม่ ทำสีใหม่ อันนี้ก็ต้องรองบก่อนนะคะใจเย็นๆ
โอ้ป้าเสือที่เก่งเออหมดเลย
ทำอยู่ค่ะ ทำแน่นอน
ตายอยู่กับตีนมึงเลย
อืมก็
แต่ว่าเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆ
ตายไปย่ำเลยมึงเอายังเห็นเป็นแข็งอ่ะที่ต้มเปียกอยู่ที่ดินหลอกๆ
ถ้าอยากให้มีตังทำไวๆก็
ขายขายเซ็ต
อย่า อย่าข้ามโฆษณานะมันสิได้เพิ่มมาอีกหน่อยนึง
ทางเอ็มไม่ได้ที่เฮ็ดให้เฮ็ดให้ อีแซกเป็น
<laughs> ถ้าพาถ้าข้ามไปมันก็จะได้น้อยใช่ไหม ถ้าไม่ข้ามมันก็จะได้เยอะ แล้วก็ไปอะไรนะ ติดตามเพจใหม่ ไปดู กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม
เวลาเปิดคลิปที่แรกก็ว่าสวัสดี อยู่กับ สัปเหร่อครัวแตกและลูกเพจสัปเหร่อลั่นทุ่งทุกคนด้วยต้องว่าจังซี่นำ
อ๋อเหรอ แล้วทำไมต้องเป็นสัปเหร่อลั่นทุ่ง ทำไมลั่นนาไม่ได้บอกเพราะว่ามันอยู่กลางนาไม่ได้อยู่กลางทุ่ง เออ เอ้า ทุ่งกับนามันกันเดียวกันหรือเปล่า เออ นั่นแหละ ช่างมันเถอะ อันไหนบอกว่าให้ใส่ฝากอง อันนี้เหรอฝากอง อันนี้ใช่ฝามันไหมเนี่ย หรือว่ามันมีอีกตัวหนึ่งบอก หรือยังไง ฮะ จานแสง
โอ้โหแล้วบ่เคยขี่
โอ้บ่หูแล้วมาหยังนี่
มาปน
นี่ อันนี้แหละมันมีประโยชน์ของเนี่ย <laughs> อันนี้ก็มีคนบอกว่าใบมันน้อย ใบมันเล็กไปนะคะ มันก็ ใบมันผสมรสนะ เอาง่ายๆซะ อันนี้ก็รอก่อนนะคะ รออ่า มีเงินก่อน เดี๋ยวสิไปซื้อมาเปลี่ยน บางคนก็ว่าใบมันหมด ใบอะไรมันถึงได้คดไปเป็นงูน่ะนะ ก็ รอก่อนนะคะ เดี๋ยวจะซื้อเปลี่ยนให้ทีละอย่างสองอย่าง จะเปลี่ยนให้เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็เหมือนรถเกี่ยวอ่ะ เปลี่ยนมีเงินกับเปลี่ยน มีเงินกับเปลี่ยน มีเงินกับเปลี่ยน สรุปเปลี่ยนใหม่หมดทั้งคันแล้ว เกือบหมดทั้งคันอ่ะ ยังไม่ได้เหลือ ไม่ยังไม่มีแค่หลังคากับทำสีใหม่เท่านั้นเองรถเกี่ยว ที่เหลือก็คือเปลี่ยนหมด แล้วก็เหลือหม้อน้ำอีกอย่างหนึ่ง หม้อน้ำนี่ยังไม่ทันได้ ไปทำนะคะ แต่ตอนแรกก็ ก็ว่าจะซื้อใหม่นั่นแหละหม้อน้ำอันนั้น เดี๋ยวรอมีเงินก่อน อันนี้ก็ ทำสี เปลี่ยนล้อหน้า ยางในยางนอก ข้างหลังก็เหลือยางในยังไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็ กระทะบอก แล้วก็ อันข้างหน้านี้เขาเรียกว่าอะไร ที่มันโยกไปเยกมาเนี่ย แล้วก็ท่อ ท่อนี่สั่งทำแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะได้วันไหน เดี๋ยวลองทักไปถามช่างอีกทีนึง FC บอกว่าให้เปลี่ยนท่อใหม่ เสียงไม่สะใจเลย กำลังทำให้อยู่ ช่างกำลังทำ เปลี่ยนเลทเลยนะเรา อ่ะ งงอีกไม่รู้เรื่อง ตัดออกไปไม่มีบท
อืม
จันแสง
หมวกที่ท้าย
<laughs> นี่นี่แต่ว่ามันรถข่อยนี่ แต่ว่ารถข่อย
เอ๊ะ
หลังคาสีส้ม ผานหลังสีเขียว ตัวรถสีฟ้า
เออ
จะมาเข้าเจียวกระทะสีอย่าง
สีเหลือง
เออ ดีมาก ท่อสีอะไร
โอ้ย
<laughs>
โทรห้างห้าง
ท่อเฮาสีเลดเฮาสิเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเลด
ไปที่ข้าที่สูงไปเลย
สีส้มอีหยังคันสีส้มขายทิ่มไปแล้วมันบ่แห้งคันนี้ล่ะมันจังแห้งสะใจ
ขายของห้างไม่แล้วโอ้ย
เฮาต้องซื้อของใหม่เอ้ยเฮาต้องขายของใหม่ซื้อของเก่านี่ล่ะ
อืม
มันจังแม่นแนวเนาะ
อืม
จะบ่เห็นรถเกี่ยวข่อยบ่
<laughs>
เออ อนุรักษ์
ของห้างของเก่า
<laughs> เราจะเปิดแล้วนะบ้านอนุรักษ์ของเก่า เฮากะเว้าเด่นเว้าหัวไปเนาะอย่าไปซีเรียสค่ะ FC อีหยังล่ะสิเว้าหยังต่อ ลงสาว สัปเหร่อเราตัดอะไรอีกแล้ว เกินตัดไม่พอต่อ ไม่เกินพ่อสละ
แนวเพาะกิเล็กไหมนะมั้ง เห็นบอก เอาพออะไรลงพ่อว่างเลย
ก็บ่เห็น
ยังก็ได้น็อตนัด
จะ ดูที่คอเหล็กสป
เมษา
ว่าบ้านคนนี้
เฮ้กระเดือนเมษาแล้วเดือนนี้มันเก่า
เรียนเรียนมาอีก
โอ้ สงกรานต์แล้ว
กันแล้ว
หน้าใช่อีก
มันล่ามาบวชบ่
มาบวชที่ทำหมดไหม
นี่ต้องล่ามาบวชมันบ่
เออแสบตา
ถ่ายรูปขึ้นเนาะ
ถ่ายรูปอีหยัง
ถ่ายรูปว่า
แล้วท่านได้ถ่ายรูปอยู่ เรียบร้อย
ไม่เรียกเลยเรียบร้อย เอาพักขา
อ่ะ เดี๋ยวเชื่อมเดี๋ยวตัดอยู่นี่แหละ
เราไปตีใกล้เงี้ยมันนะจ้า
โอ้ ก็สาม
ต้องไปเลย
วูบวูบ โอ้เป็นบอลไงเลย
ฮะ
เป็นบอล
บอลไงบ่ คนหลายบ่
หลาย
เร็ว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 ควิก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  เอาเอาเอาตกใส่หัวซะเนาะ
เอาเอาขามัดไว้ทางนี้โอ้
พาอีหยัง
ไปจ้า
เปคักๆ <laughs> เราก็ต้องใช้ของที่มีให้เป็นประโยชน์สิ
เนี่ย
บัดเวลาเราไถนาเสร็จแม่นบ่ บ่มีอู่นอนก็แกะ
เออเก็บมันแก้มือ
ไป ผูกนอนคือเก่า งงจารย์แสงงงอะติล่ะ
หมดงบเลยวะซื้อมอไซค์มันคัน
ไผซื้อเจ้าซื้อบ่
อืม
ซื้อมอไซค์ผู้ใด
เขาขายให้
จักบาท
สี่
รุ่นใด
รุ่นสายพาน
โอ้ซื้อมาหยัง
เอามาเลาะหนึ่ง
โอ้ยมันซ่อมบ่ขึ้นเจ้าบ่ถามช่างเขา
อ้าวก็เงินเราเหลือเนาะ
มันซ่อมบ่ขึ้นรถสายพาน
บ่ได้สอง
เออ
เอ้า ห่าขี่ไปมื้อใดมันเสียมันก็ได้ซ่อมตั่ว
เอาผ้าที่มือฟ้าขึ้นแล้ว
มันบ่คือรถ
มามาเด้อ
มันบ่คือรถอันนั้นเราเด้อ
<laughs> เออ บ่ซ่อมเด้อเนาะ <laughs> ได้บ่ล่ะ
ดูเอ็นตาแล้วน่าจะได้อยู่ หามีด
เอาได้แล้วคือว่าได้หามีด แน่นอนเนาะเขาอีหลีเว้ย
บ่เปลี่ยนใหม่แล้วนี่
บ่มีเงินไว้ยืมแหน่
ขายขายก็เกี่ยว
ขายรถเกี่ยวปะนี่แหมขายรถเกี่ยวมาซื้อยางใส่รถไถ มาสร้างว่าแท้
อ้าว คือบ่เข้าแล้วบัดนี้
กะโตใส่บ่ถูกรูมันแหม
ของกู ลงรูยัง
ไหนมานี่เดี๋ยวเราใส่ให้ ใส่ไม่ตรงรูมันแล้วจะให้มันเข้ามันเป็นไปไม่ได้ดอก กะไว้ซ้ำนี่นะ
หือ
โอ้สายยางมันเปื้อขี้ดินมันดอกอาจารย์
โอ้บ่เห็นฝนบ่เห็นแดดมันมือ
คือบ่เห็น คือบ่เห็น
หนาว
หนาว
บ่หนาวบ่หนาวขึ้นมาหนาว
อาบน้ำอยู่บ่อาจารย์
อาบมื้อ
ปุ่นแล้ว
สามมื้ออาบเทื่อหนึ่ง
อาบมื้อ
สามมื้ออาบเทื่อหนึ่งบ่มีผู้ใดว่าเจ้าดอก
อยู่ผู้เดียวเนาะ
นี่คนเดียว
เจ้าแหมอยู่ผู้เดียวไง
นี่คือมอเตอร์ไซค์
อยู่กับมอเตอร์ไซค์
มาบ่มื้อแลง
มาแบบ
เล่นไพ่ดีอยู่เดะคุ้มนั้น
มาอยู่ จารย์มาเฮ็ดหยังมาเล่นไพ่นะ
หาเล่นไพ่อยู่นี่
พู้นแหล้ว
เหนียวแท้วะ
มันเหนียวหรือมีดไม่คม อ่าขาดละ ตัดอีกแล้วจ้า <laughs>
อืม
ดีๆเด้อ
มีวัด
มีดหลุดไปใส่หน้าเจ้าของมับ
อืม
เฮ้ยยังล่ะ เอาคือมาตัด เขาคือให้มายาวแท้ซั้น
เขาก็ให้มาเกลือไว้เนาะ
แม่นบ่ เพื่อสายนี่แตก เอาใช้ไม้นะ
อืมเอาน้ำมาใส่
เออ เรียบร้อย อ้าว เสร็จแล้ว FC อ้าว มือเขาเปิดยังนี่ อ่ะ
มาใส่สิบ่จ้าง
ไปแล้วค่ะ
มาใส่สิบ่
ฝาก อ่า กดติดตาม ช่องสัปเหร่อครัวแตก แล้วก็เพจใหม่ของเราด้วยค่ะ สัปเหร่อลั่นทุ่ง
อืม
ไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ อาจารย์แสง
อืม
เข้าใจปะ เข้าใจครับสิ พูดด้วย เข้าใจครับ
บ่หมัวสิไป
<laughs> ไปละค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนสิ